สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อสุสุคนเด้อจ้า สบายดีตอนเที่ยงจ้ะพี่น้อง อากาศกะสีแดดๆร้อนๆแน่มื้อนี้ กะน้องคอนหากะมาแต่เอาเครื่องพี่น้องไอ้กั้งเพิ่นฝากของลินให้น้องอานนท์ <coughs> หากะไปเอามาพี่น้องเด้ แม่
สบายดีพี่น้อง
น้องคอนเลิกโรงเรียนแล้วกะไปเอามาเลยพี่น้องมาเบิกของลินน้องอานนท์
สบายดีตอนเที่ยงเนาะ เมื่อ อ้าตะไม่อย่างเด้เนาะอันนี้
เด้
หากันมาฮอดบ่ละ เอาไก่แท้ได้บ่นี่
อ่า อยู่บ้านโพสีน้องคอนก็บ่ฮู้ว่าแม่นหยังเนาะ <laughs> เพราะมันหุ่นยนต์เนาะ
ไม่หยังอันนี้เอิ้นว่าหยังนี่ ว้าเท่าใดเด้เนาะอันนี้อากั้งซื้อมาให้บ่
กับ มังกร
อันนี้มังกร
ไอ้คำเพิ่นฝากมาให้น้องอานนท์ กะ
อืม
คือสิมีฐานเนาะอันเด้
ว่าฮ้องว่าหยังอันนี้
<laughs>
มีหยังนี่ล่ะ
อ้าว
<laughs> คักอะไร
ตัวนี้ก็เปิดได้คือกันนะพี่น้อง
<coughs> นั่นว้าอนนท์เห็นเขาสิดีใจขนาด
นี่
มีลูกอีก
<laughs>
ว้าเอาของมังกรอันนี้โตยังสัตว์ประหลาดบ่อันนี้ฮะ
ปิดก่อนพี่น้อง
อืม คักอะไรพี่น้อง
เดี๋ยวสิเมื่อให้แม่เมื่อน้องอานนท์มา
บอกว่าดีใจขนาดเลยเลยนี่เนาะ
อันนี้คือบอลปิดอยู่ทางหลังนี่พี่น้องนี่เด้
โอ้
น้องคอนเลิกโรงเรียนแล้วก็ไปเอามาเลยพี่น้องเพิ่นฝากมานำเขา เด้สองโตจักจักแม่นเท่าใดเนาะไอ้กังครับบ่ได้ถามเพิ่น
เออ เออคิดฮอดหลานฝากมาให้หลานนะพี่น้องเอ้ย
น้องอานนท์เห็นนี่ดีใจขนาดสิให้แม่มาเอาพี่น้อง
คนอื่นบ่เกี่ยวฝากให้แต่อนนท์ผู้เดียว
แม่นน้องน้องคอนบ่ได้พี่น้องน้องสาวนี่บ่ได้หยังน้องอานนท์ผู้ใดของลิ้น
น้องสาวนี่ บ่ได้ดอกแพงหลานแพงขนาดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิให้อีแม่มาเอาน้องอานนท์มาพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นสิดีใจบ่
ที่ให้อัน น้องพรขายเครื่องพาแม่ ขายเครื่องยังที่เก่าได้พี่น้องเอ้ย
อากาศก็สิร้อนๆอ้าวๆแหน่พี่น้อง เบิ่ง
ฮ้อนแล้วเดี๋ยวนี้อากาศฮ้อนหลายแล้ว ก็มะขามดองไม่หายพอ ถุงละพันกีบเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
<laughs>
สามบาทพันหนึ่ง เป็นเงินบาทเท่าไรกับบุญหูได้นี่
ก็เดี๋ยวนี้อีแม่ก็เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดข้าวเปียกเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันแพง
อย่าเลยเด้ไม่ขายตำ
ข้าวเปียกก็แพงกรณีนะ
ขายแต่ตำ ตำตา
ตำก็หมดเลยเด้อพี่น้องหมดแต่เลิกเล่นชั่วโมงสอง
บอกว่าเพชรเข่าตามือนี่ป้าเขา
แต่ละมื้อน้องคอน
น้อยยู่เข่ายู่เข่ายู่เข่า
น้องคอนมาโรงเรียนอยากกินตำนี่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ
หมดแล้วมือนี้หมดแล้ว
<laughs> ได้ซื้อของกินมากินแต่ละมื้อ
นี่พี่น้องเอ้ย สิมาเอาน้องอนนท์มาเบิ่ง น้องอนนท์เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นบอกขายเครื่องอยู่เนาะ
นี่
เบิ่งว่าสิดีใจส่ำใดเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องบัดน้องอานนท์มาฮอดเพิ่นสิเพิ่นเห็นนี่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด
<laughs> มือเอากัน
บรรยากาศอยู่หน้าห้านพี่น้องเอ้ยอยู่นอกก็ฮ้อนฮ้อนแดดเอาอีหลี อันนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงเลยพี่น้องสองโมงจะโรงเรียนประถมกะเข้า ส่วนโรงเรียนอันมสโรงเรียนนครน่ะหนึ่งโมงครึ่งเพิ่นเข้า อากาศร้อนขนาดมื้อนี้ ขนมก็มีซ้ำนี้แหละพี่น้องของเล่นเด็กน้อยมีแต่ขนมแบบเด็กน้อยเพิ่นมักกินนั่นแหละซื้อเข้ามา ก็บ่หลายปานใด มื้อวานนี้ก็พากันนั่งปอกมะขามเฮ็ดมะขามดองกับอีแม่เนี่ยพี่น้องหมดมื้อ <laughs> นั่งปอกมะขามพอดี กระซ้ำหนึ่งกระซ้ำใหญ่นะ น้ำปอกน้ำปั่นน้ำเป๊ปซี่พี่น้องเอ้ยขายดีเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน ซื้อเข้ามาก็สิหมดแล้วก็ซื้อมื้อเช้าเนี่ยนี่ ตอนนี้แม่เพิ่นก็ยังเมื่อเอาน้องอานนท์เด้อพี่น้อง
มาแล้วจ้ามาแล้วครับ
มาแล้วพี่น้องว้ายนนท์ <laughs> ว้าว
หักอะไร
นี่นี่เปิดให้ไหม
เอาสบายดีก็สบายดี เอฟ ซี สบายด
บ่สีน
พ่อแม่พี่น้อง
บ่สน <laughs> ตัดผมทรงใหม่เลยพี่น้องนี่
สบายดีปะลุ ง ต้องหักอะไร หักบ่ลูก
หักบ่มักบ่
ให้กับเจ้าเนาะเอาให้ให้นักเรียนนะ
ให้เขาให้เขา
ให้เขาเนาะ หักบ่ ขอบใจไอ้ก้างกันซะขอบใจเด้อไอ้ก้าง
ขอบใจไอ้กลางดู
ขอบใจเด้อลูก ฝากมาจากไทยบ่ได้พี่น้อง ไปเฮ็ดงานแล้วก็ฝากมาให้หลานเห็นแนวเป็นตะแพง ซื้อมาให้
นี่นี่ปล่อยมันอย่างนี่
อ้าฮอนเด้อป้าพอนแล้วพูดพอนแล้ว
ฮะ
มันยังอะไร ยังนี่ลูกเพิ่นเอิ้นมันยังนี่ใช้ลูกมันเด้
ลูกมัน
โอ้ลูกไดโนเสาร์บ่ ปิ้งกินบ่
ลูกมัน
โอ้ โอ้โอ้โอ้
แม่มัน
แม่มัน
แหมมันดุมัน
มันมาบิน
อ่ะ
อันนี้มันยังอันนี้โตยังอันนี้
ไปแล้วตกแล้วคุณ
ผักมาละ
มันตกได้มันตกได้
เต้นเต้นมันซะลูกล่ะเต้นยังซะเอาอันนั้นก็เต้นมันนี่เต้นเต้นเต้นเด้มันเต้นเต้นก็เต้นทำไมลูก
แม่น้ำปั่น
พอกัน จะคอยหันนะลูกเด้อมันสิหักเด้อ
อ่าเจ๊มันอย่างไปฮะ
ขอบใจไอ้กั้งละไหม
นั่น
ขอบใจเด้อไอ้กั้งสิเขาได้ไปแล้วอุ้มไข่ไปเลย
นั่น
คุณ ขอบใจไอ้กั้งละไหมลูก
ถูหญ้ากลางไว้
กั้งขอบใจเด้อสิ
พี่ ถูหญ้ากลางไว้ไว้
ถูยาซะลูกถูยากั้งซะ
จุบ
โอ้จูบเอาดิพี่ ถูยาไอ้กั้งซะอู้มันอย่างมันนี่
บ่สน
เขาห้องยังนี่ลูก
โอ้ ปี โอ้ยตกได้ตกได้ ทรงสิมักแฮงพี่น้องเบิ่งบ่สนนำหยังเลยบัดนี้ <laughs>
หักมาลูก
ขอบใจไอ้กางเด้อเด้อ
ขอบใจไอ้ก้างนะลูกขอบใจเด้อ
โอ้ยบ่สนลิ้นอย่างเดียว
จุ๊บจุ๊บครับ หักแห้งแล้วจนปะได้นอนอยู่โทรศัพท์แม่ว่านะไอ้ป้าโลก เฮ้ยมันลูกตัวมันไตได้ค่ะแม่ไว้การส่งมาให้นะ ลุกเลยแลนเลย
<laughs>
อ่าหักอะไรของอนนท์นี่เนาะ
นี่กองมันนี่กองมันนี่
แก้มเงินบ่สิล่ะ ก้างเอ้ยอนนท์ได้เลยเด้อ
อ่ะ ตอนนั้นมานี่
ห้าม
<laughs>
ห้าม
ลิ้นหมดมือแล้วบัดนี้
ไม่คือกัน
<laughs>
หักบ่ลูก เอาให้อันนั้นเนาะ เอาเอาเอาให้ภายน้ำละ หมดบ้าง
พอเอาให้แล้วหน้าบูดเลย <laughs> เอาลงมาลินอยู่อันลุมแล้วได้พี่น้องบัดนี้
ให้อายงนะลูกนะตัวหนึ่งนะ
แห่ยงมาตัวหนึ่ง เดิน <laughs> โว้นเต้นแล้วเต้นแล้ว
ป้า
<laughs> ได้นอนมาแล้วมาพี่แล้ว
มาแล้วครับ แล้วน้องอนนท์มาแล้ว
นอนแม่มาดิ
ป้าพี่ยังหานนท์เอิ้นมายังลูกอันนี้
<laughs> มังกรนะดู
ก่อน
มังกร
มังกรเป็นอย่างบ่ละ
<laughs>
เอิ้นเป็นบ่เอิ้นทำมังกรเอิ้นมันมัน
จะไปกัน
ฮะ อ่าต้องหักไปเนาะ
ไม่อยากเป็น
คนหล่อๆนี่เนาะ
รถที่
เดี๋ยวสตาร์ทไปได้ลูกเอ้ย เต้นลูกเต้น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  เต้นเออเต้น ให้อายงตัวไหนลูกให้อายงตัวไหน
หมักแล้วพี่น้อง
อ่าหมักแห้งเลยพี่น้องบ่หวั่นไผเลย ขอบใจนะแม่ลูกขอบใจไอ้กั้งแล้วไหม
ดอน
ใจเด้อแล้วแม่ลูกให้ได้ไอ้กั้งเว้านำมาเด้
ถูยา ถูยากลางไว้
เด้ ขอบใจไอ้กั้งนี่โทรศัพท์เด้ไอ้กั้งโทรหานี่เด้
นี่นี่ ถูยา
กั้งขอบใจเด้อแม่ลูก
บอสน
เออไปเลย
<laughs>
ไข่ไปต้มกินเลย
โรงเรียนกะเริ่มสีขาวแล้วพี่น้องสิฮอดโมงแล้วบัดนี้ น้องคอนกะสิได้กลับแล้วพี่น้อง เมื่อล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ กะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากช่องน้องคอนสวรรค์แหน่เด้อจ้า
ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเด้อพี่น้อง